โอ้ยขับรถยังไงวะ ฮะ
เป็นอะไรครับ
ขับเป็นอยู่ว่ารถเดี๋ยว
บ่หั่งกะหัดเตือน
ขับแห้งตายเลย บ่ย่านเขาด่าบ่
รถมันบ่แห้งมันต้องขับแห้งก็ต้องขับแห้ง
ฮะ บ่ย่านมันห่างบ่รถ
มันย่านห้างจอดไว้เฮียนไหนพอรถก็รถผมเงินก็เงินผมมาได้ออกซอยผมยังมาด่าผมก็ได้
แน่โอ้ยจับมือเนี่ย <laughs> อ่า
ผมบ่ได้เดือดร้อนหรอกครับ ผมสิตีลังกาครับมันก็รถผมนี่เนาะ
โอ้แมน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 รถเฮาเนาะ
ดูแต่ตาวาจาอย่าพูด
เฮาซื้อเอง เออเฮาซื้อเอง
ท่านได้ท่านได้ออกเงินซอยผมจักสองสามแสนผม
เออ
ด่าผมก็บ่ได้ว่า
ยอมรับเลยว่า
ครับผม
ว่าสิว่าสิมาให้แทน เอฟ ซี คือจะให้บ่ลงอะไรได้ยินคำตอบแล้ว บ่กล้าให้แล้ว
หายรถครับ หายมาบ่แม่นผมก็สวนคือกันนะครับ
ให้ ให้บ่ได้ดอกเพราะว่าผมก็บ่ได้ออกเงินจักบาทนะ <laughs> หันผมออกเงินผมจะให้อยู่ โอ้อาจารย์ต้อมทำอะไรอ่ะไปดูหน่อยครับ สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาดูอาจารย์ต้อมหรือคันนานะฮะโอ้เกตเอาเลยอ่ะ อ่ะวันนี้ เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนตัวแรงนะครับผม คูโบต้า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด เทอร์โบแตง <laughs> แรงจริงๆ นี่ครับ นาดินทรายนี่คันนานี่ ล้มง่ายมากฮะเกตเอาเลย อ่ะ เป็นไง เกตเอาเลยรุ่นนี้ไม่มีไถ อ่ะจอดทำอะไร มาดูหน่อย ว่า เขาจอดทำอะไร มาสัมภาษณ์กันหน่อยนะ ทำไมถึงขับแรงจัง อ่ะคุยโทรศัพท์อยู่ครับ เนี่ยคันนาอย่างนี้แก เกตเอาเลยอ่ะ สุดจัดจริงๆวันนี้มากับ ช่องดังนะครับผมเสียเบียร์อุบล สวัสดีครับเสีย <laughs> เฮ้ยไม่เห็นตาเลยโอ้โหสุดยอดเลย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะวันนี้นะ
ครับครับ
อ๋อมดแดงกัดนั่นน่ะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยทำไมขับแรงยังนี่ เออเดี๋ยวให้คุยธุระเสร็จก่อน
ต้นนี้ต้อง แรงไว้ก่อนครับ
ฮะ
ต้นนี้ต้องแรงไว้ก่อนมาเลย
โซนี่ต้องไล่มาก่อนวะ
แม่นครับ
เฮ้ยนี่นี่โอ้ยขับรถยังไงวะ ฮะ
เป็นอะไรครับ
ขับเป็นอยู่ว่ารถเดี๋ยว
บ่หังก็หัดเตือน
ขับแห้งตายเลย บ่ย่านเขาด่าบ่
รถมันบ่แห้งมันต้องขับแห้งอ่ะรถ
ฮะ รถไม่แห้ง
แม่น
ลงมาหนีซะก่อนลงมาหนีซะก่อนโอ้ยเหตุงานไหม
ตายแล้วว่า อาจารย์เพิ่นมาอบรมนะครับ
เหตุงานยังไหนมาขับแห้งครับเครื่องแค่
รถมันบ่แห้งมันก็ต้องขับแห้ง
บ่ย่านมันห่างบ่รถ
งานห้างจอดไว้เฮียนไหนพอมาเฮ็ด
โอ้ยขับแห้งพูด จังสิเขาก็ด่าตายแล้ว
วัยรุ่นตีนแจ้ง
ท่านไปขับรถไอ้ไอ้ไล่หนีเด้นี่
โอ้แม่นบ่อ้าย
เออ
ใครอยู่ดอกขับรถเจ้าของ
ขับรถเจ้าของไงวะห้างซ้อม
เจ้าของคือสิบ่ได้ไล่เจ้าของ
ห้างซ้อมเองวะ
ห้างซ่อมเองครับ
บ่สิงับไปงับมาพี่เฮ้ย
โอ้ยอยู่ใกล้แล้วเท่าไหร่
โอ้ยใส่ยักบาทตะบ่นี่เหรอ
โอ้
นี่นี่มายืนเป็น background กันนะนี่
พ่อตัว พ่อพ่อตัวตึง
ฮะ นี่บ่อันเขาด่าคักๆอันคนด่าคักนี่ช่อง YouTube เสียเบียร์นะ
โอ้เขาด่าเวียดเขียว
ฮะ
เวียดม่วงเขาก็ด่าเนี่ย
<laughs> โอ้ยขับบางสีเข้ากระดาแล้ว
เฮ็ดดีเขาก็ด่าเฮ็ดบ่ดีเขาก็ด่า
มัน ขับอันแม่นขับคุ้ยคุ้ยตายไปด้วยนี่
แม่นแม่นอยู่จ้ะ
ว้า ขับมาโพดมาโพดอุบาทเว้ย
หลายคนหลายความคิดอ่ะ
ฮะ
ม่วนเว้าบ่เฮ็ดม่วนเฮ็ดบ่เว้าครับ
เออแม่นบ่
ไม่ต้องพูด
มันเป็นมันเป็นยังไงเป็นยังคือขับแห้ง
มันเป็น
มันมีข้อดีว่าการขับรถแห้งเอา ยกมาประเด็นหนึ่ง
ที่ว่าขับแห้งหรือขับบ่แห้งมันมันเป็นสันดานน่ะ
<laughs> เอาข้อดีได้ไหมเนาะ
มันเคยขับแบบนี้ครับก็บ่ได้ขับแห้งขับปกติก็ขับแบบนี้
อ๋อ เออบ่เกินพันห้ารอบ
พันห้าพันหกพันเจ็ดนี่ครับ
อ่านี่นะฟังไว้เด้อผู้ใดว่าเขาเหยียบรอบสองพันกว่าบ่แม่นนะครับ
บ่แม่นบ่แม่น
เออ
รอบ รอบแค่พันเจ็ดพันแปด
ฝากพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งคลิปแน่
เบิ่งให้มันจบแม่นครับ
<laughs>
มุนมุนกับรถผมดอกพี่น้องบ่ต้องไปด่าดอก
อ่า
มันหลายความหลายหลายความคิดเห็นครับคอมเมนต์ดีก็ดีครับผม
แม่นครับ
คอม
คอมเมนต์ดีก็มีกำลังใจเห็นบ่
ครับผม
ถ้าถ้าบ่มีถ้าบ่เฮาบ่ขับจังซี่มันก็บ่เป็นตะเมิงมันว่าล่ะ
บ่ครับไม่ได้บ่มาถ่ายผมก็ขับจังซี่อยู่อยู่อยู่ดี
<laughs> อ๋อ นั่นเห็นว่าผมถามให้ได้พี่น้องนี่
บ่บ่บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าแห้งถึงจะเห็นกล้องบ่แม่นนะครับผม
ก็คือ อ่านบ่แม่นแฮนจะเห็นกล้องเด้อพี่น้อง
บางที บ่มีกล้องอาจจะแห้งกว่านี้ก็ได้
<laughs> นี่นี่แล้วว่าถ้าบ่มีกล้องอาจจะแห้งกว่านี้เพราะว่าลางเทื่องานชั่วโมงสิเนาะ
แม่นครับผม
งานชั่วโมงมันต้องเร่งงานให้เพิ่นดิอันนี้คืองานเหมาจอดคุยกันได้เห็นบ่
แม่นแม่น
<laughs> เฮ็ดจักมือก็ได้
เฮ็ดอาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็นหยังคันคันคันบ่หลุบ
อ่า เออนี่ครับนี่สายยาเพิ่นของแท้นี่นี่ตัวแรงตัวแรงเมืองกุดขปุ่นครับ
ครับผม
จีเด็ดเลยล่ะ
โอ้จักสิเด็ดหรือบ่เด็ดล่ะครับ
นี่ก็เลย สิมาสัมภาษณ์มึงเป็นหยังคนคือหายคักแท้หายแน่เดี๋ยวขับรถไหม
มันก็หา
ตามมาจากกาฬสินธุ์เนี่ยมาตามมาถามนี่
มันก็ห้ามเขาบ่บ่ได้นะอ้ายไผจะขายก็
อ๋อ
บ่ว่าเขาเจ้าครับเพราะว่ารถก็รถผมเงินก็เงินผมเขาได้ออกซอยผมยังมาด่าผมก็ได้
แน่โอ้จับมือเนี่ย <laughs> อ่า
ผมบ่ได้เดือดร้อนหรอกครับผม ผมสิตีลังกาขับมันก็รถผมนี่เนาะ
โอ้แมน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 รถเฮาเนาะ
ดูแต่ตาวาจาอย่าพูด
เฮาซื้อเอง เออเฮาซื้อเอง
คันได้คันได้ออกเงินซอยผมจัก สองสาม แสนผมด่าผมก็บ่ได้ว่า
เออ ยอมรับเลยว่ะ
ครับผม
หามด่าหามด่าเราเด้อนอกจากเมียก็พอ
ด่าได้แต่อย่าแรงครับ อยากด่าก็ด่าไปโลดครับผม
<laughs> ด่าได้แต่อย่าแรงอะ เห็นปะ
ผมบ่ได้ไปขอเงินว่ามันด่าดอกมาส่งหอืบผมเฮ็ดงานเอาพี่
อ ม เดี๋ยวสิเฮ็ดไอ เดี๋ยวสิเฮ็ดคอนเทนต์พิเศษอยู่สัมภาษณ์ไว้ว่าเอาเอาคำที่เขาด่ามาตอบ
<laughs>
เอาสิบ่
โอ้ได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 ้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวตอบให้มันต้องกินน้ำเก๊กฮวยจักหน่อยเด้อ
นางเก่งห้วย
ครับผม
โอ้เอาย้ำแรงกันวะ
โอ้ยามแลงยามแลงอ้าย
<laughs> เดี๋ยวมีโอกาสมาเหมาะเนาะ
<laughs> เอามื้อแลงก็ได้ตัว
<laughs> อู้แต่ว่ารถแห้งอีหลี นี่นำมาจากกาฬสินธุ์นี่มามึงนี่
โอ้ ผมเติมน้ำมันเครื่องบินตัวอ้าย
เติมมันเครื่องบิน
แม่นลิตรละห้าสิบครับ
ยี่ห้อหยังวะน้ำมันเครื่องบิน
<laughs> บอกบ่ได้
รุ่นใด <laughs> ลิตรละห้าสิบบาท
ครับผม
เอาเอามาอย่างเอามาจุดเล่นบ่
เอาเอามาเติมรถให้มันแห้งนะครับแต่ปกติก็สิบ่ปานนี้นะครับผม
โอ้แห้ง โอ้
เพราะว่าผมซื้อได้แต่ผมนะครับ <laughs> เดี๋ยว
ครับครับ แห้ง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  ว่าสิว่าสิมาให้แทน เอฟ ซี คือจะให้บ่ลงอะไรได้ยินคำตอบแล้ว
โอ้
บ่กล้าให้แล้ว
หายรถครับ หายมาบ่แม่นผมก็สวนคือกันนะครับ
ให้ ให้บ่ได้ดอกเพราะว่าผมก็บ่ได้ออกเงินจักบาทนะ <laughs> ถ้าผมออกเงินผมจะให้อยู่
ครับผม
เงินกับเงินเจ้าเนาะ
แม่นครับ
รถก็รถเจ้า
แม่นครับ
ส่งงวดกับแม่นเงินเจ้าซ่อมซ่อมกับเงินเจ้า
แม่น ม่วนมันด่ามันบ่ได้ออกซอยพอบาทเลยครับ
อุ้ยเอา
บาบาทเดียวก็บ่ออกครับผม
จัด เอาจัดจัดจัดกระสันเข้าใจแล้วครับผม
ครับผมเอา
โอเคขอบคุณมาก
ครับผมครับผมฝากฝากไว้เบิ่งนำแหน่เด้อครับม่วนดาดานั่นครับผม
<laughs> โอ้ยซุ่มเขาเจ้าด่าเก่งๆเขาเจ้าว่ามีรถดอก
แม่นครับ
<laughs> อีหลี
เฮ็ดจังซั่นจังซี้โอ้ยคันเก่งปานนั้นแต่ว่าบ่ออกไปเฮ็ดรับจ้างโลด
เอียงก่อนว่าไงกัน
ม่วนบ่มีรถบอกว่าเฮ็ดงานจังซั่นจังซี้คันเก่งปานนั้นเนาะบ่ซื้อไปเฮ็ดงานโลด
<laughs>
เฮ็ดแข่งกันก็ได้ม่วนเก่งๆนั่น
แมนเนาะ มันเป็นสไตล์นะครับการขับรถมันเป็นนิสัยของไฟของมันนะครับผม
เป็นสันดานแล้วอ้าย
ลางคนก็มาขับซ่าลางคนก็มาขับเร็วนะครับ ลางคนใจห้อนก็ขับเร็วนะครับผม
มันเป็นสันดานเลย
เออ
<laughs>
<laughs> เอียงก็เอาไหม
มันเป็นสันดานเลย
<laughs> เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาฟังจากปากคนเราเนาะว่าเป็นยังเพิ่นคือขับรถแห้ง
ปกติครับครับปกติก็ครับแบบนี้แหละครับผม
อ๋อปกติครับไปนี่บ่แม่นแห้งตัวหนากล้องตัว
บ่ครับ
หลังกล้องอาจจะแห้งกว่านี้
ก็อร่อยมาเบิ่งก็ได้ครับ
โอ้ <laughs> แต่ไปผู้เชียร์มาเมืองเด้อพี่น้องทาง
<laughs>
ฟังลาวฟังไทยก็ได้มาเมืองได้เด้อ <laughs> ลอยเมืองมาโลดพยุกุดกับปุ่นอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะ
ครับผม
บ่ลุ่มด่าเราแหละเป็นยังไงขับรถแห้งเด้งัวควายเขาตื่นหมดอะเลาะนี่นะ <laughs> เอาครับผมไปเมืองพนักงานต่อเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม